เดี๋ยวจะกลับมาถามว่าเราจะ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านี้กันอย่างไรต่อนะครับรบกวนคุณศศินช่วยอธิบายจาก ในภาพหน่อยได้ไหมครับให้เห็นภาพทิศทางของน้ำ
คือผมอยากให้ที่ทำ YouTube เนี่ยเพราะว่าต้องการสื่อสารให้คนกรุงเทพเนี่ย
ครับ ได้ครับ
เข้าใจว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คือประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ลุ่มน้ำหลักเนี่ยก็คือ ผมลุกได้ไหม
ใช่ครับครับ
นะฮะ ลุ่มน้ำหลักเนี่ยก็คือลุ่มน้ำเจ้าพระยาใช่ไหมครับเจ้าพระยาเนี่ย นครสวรรค์เป็นจุดเริ่มเจ้าพระยาคือแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านนะครับ มารวมกันที่นครสวรรค์นะครับ วังอยมเขารวมกันมาตั้งแต่ข้างบนแล้ว ดังนั้นตรงปากน้ำโพเนี่ยก็เป็นจุดรวมพอจุดรวมตรงนี้นะครับ ก็มีภูเขากั้นอยู่ตรงนี้ลูกหนึ่งไหลต่อจากนครสวรรค์ก็เป็นชัยนาทซึ่งเรามีเขื่อนชัยนาทอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วพอเลยจากเขื่อนชัยนาทลงมาเนี่ยนะครับนครสวรรค์เขื่อนชัยนาทจะเห็นไหมมันเป็นที่ราบคล้ายๆรูปสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับ ตรงนี้คือที่ลุ่มเจ้าพระยาที่ราบเจ้าพระยาที่ว่ากัน ซึ่งไม่มีภูเขาไม่มีอะไรดังนั้นน้ำเนี่ยปกติพอมัน ล้นจากแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะแผ่นะครับแผ่ออกไปนะครับแผ่ออกไปลงมาถึงนะครับจนลงมาถึงอยุธยาผ่านสิงห์บุรีอ่างทองลงมาอยุธยา คราวนี้อยุธยาเนี่ยเหมือนนครสวรรค์เหมือนตรงไหนก็คือว่ามีแม่น้ำป่าสักนะครับจากเพชรบูรณ์เนี่ยลงมานะครับไหลลงมาที่แถวเขื่อนพระราม6นะฮะอำเภอท่าเรืออำเภอนครหลวงนะครับก็ลงมาเจอตรงตัวเมืองอยุธยานะครับก็มาเจอกันนะครับในตัวเมืองอยุธยาแล้วตรงเมืองอยุธยาก็มีแม่น้ำลพบุรีกับแม่น้ำน้อยมาบรรจบกันอีก ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นแหล่งรวมแม่น้ำน้อยนี่มาจากทางสิงห์บุรีแม่น้ำลพบุรีก็จะมาจากลพบุรี เป็นแม่น้ำสายสั้น ๆ ดังนั้นมาจากนครสวรรค์ก็เยอะแล้วก็มาจบอยู่ที่อยุธยาอีกนะครับ ซึ่งพอจากอยุธยาเนี่ยนะครับจริงๆก็ต้องถ้าเกิดแผ่ออกไปเนี่ยก็จะต้องไปต่อกับทุ่งของแม่น้ำท่าจีนที่สุพรรณบุรีนะครับซึ่งทุ่งจะต่อกัน ถ้าหน้าน้ำเขาจะต่อกันเลยไม่มีขอบเขตลุ่มน้ำระหว่างท่าจีนกับเจ้าพระยาถือเป็นที่ราบ น้ำท่วมถึงเดียวกันเลย
ที่ต่อเนื่องกัน
ครับ คราวนี้ ถ้าเกิดตามธรรมชาติเนี่ยนะครับก็จะต้องน้ำทั้งหมดก็ต้องหลากผ่านทุ่งด้วย ไม่ใช่หลากผ่านแม่น้ำอย่างเดียว ไม่ได้ไหลตามแม่น้ำอย่างเดียว ก็จะตกลงมาที่กรุงเทพคราวนี้ต้องนึกออกว่าพอจากนี้ลงมาถึงกรุงเทพจาก อยุธยาเนี่ยก็จะมีจังหวัดปทุมนนทบุรีกรุงเทพที่ยังไงก็ไม่ยอมให้น้ำท่วม ถือเป็นปริมณฑลใหญ่
ครับ
ใช่ไหมครับ คราวนี้ ระบายน้ำเนี่ยเขาก็จะมันก็จะไปได้ยากแหละพอไปได้ยากปั๊บเนี่ยก็เหมือนน้ำมาเท่าไหร่เนี่ยนะครับท่วมตรงนี้แล้วท่วมตรงนี้ท่วมนะก็สะสมตัวอยู่ตรงเนี้ยนะครับเขาก็พยายามชะลอตามเขื่อนต่างๆ คราวนี้ปัญหาคือผมคำนวณจากพื้นที่น้ำท่วมเนี่ยถ้าสมมติคิดว่าน้ำท่วมแค่เมตรเดียวเนี่ยในพื้นที่ทั้งหมดที่ท่วมจากถึงนครสวรรค์เนี่ยนะครับ มันมีเกือบหมื่นล้านลูกบาศก์เมตร ยังไม่นับว่าถ้าเลยนครสวรรค์ไปอีกเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆคือเขื่อนสองเขื่อนคือเขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์เนี่ยมีรวมกันมากกว่า 20,000 ล้านลูกบาศก์เมตรวันนี้ 99% ของเขื่อนซึ่งต้องปล่อย
อืม
ถ้าไม่ปล่อยถ้ามีฝนเข้ามาอีกเนี่ย ก็จะมีเขื่อนก็จะรับไม่ได้ถ้าเขื่อนรับไม่ได้นี่เรื่องใหญ่กว่านั้นอีก
เขื่อนแตก
เรื่องจะเป็นเรื่องใหญ่
ครับ
มากๆนะครับดังนั้นเขาก็ยังไงเขาก็ต้องปล่อยมาเขื่อนป่าสักวันนี้ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของความจุเขื่อนคืออันตรายแล้วก็ต้องปล่อยออกมานะครับพอปล่อยมาปั๊บเนี่ยนะครับก็คำนวณว่าคิดง่ายๆว่าเรามีหมื่น
อืม อืม
ล้านลูกบาศก์เมตรอยู่เหนือ ปทุมนนทบุรีกำลังค่อยๆซึมเข้ามา แต่คราวนี้พอมาดูข้อมูลที่กรุงเทพระบายน้ำได้เท่าไหร่
ครับ
กรุงเทพก็ระบายน้ำเมื่อกี้ผมคุยกับคุณหาญณรงค์ผมก็เอาประกาศของกรมชลมา101 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเมื่อกี้ พี่หาญณรงค์ก็บอกว่ามันน่าจะได้ถึง300นะก็คิดกันไปคิดกันมาแต่อย่างเป็นทางการเนี่ย100 กว่า 130อาจารย์เสรีสุภราทิตบอก150เอาผมให้200เลย ถ้า200ปั๊บมันก็ต้องมีอย่างน้อยเนี่ยคิดอย่างน้อยเนี่ยมีประมาณถึงเกือบ2 เดือนถึงจะระบายน้ำหมื่นเท่านี้หมด หมายความว่าไม่ต้องหมดเกลี้ยงก็ได้เอาแค่ยุบยุบลงมา
อืม
เอาผมเอาเดือนหนึ่งเลยเดือนหนึ่งให้พ้นวิกฤต
ครับ
ใช่ไหมครับดังนั้นผมอยากที่ต้องการสื่อสารก็คือภาพนี้ครับ
ใช่ครับ
ภาพนี้จะชัดกว่าอีก นะครับผมไปเจอว่าผมเจอใน Facebook นะครับของภาพถ่ายดาวเทียมของจิสด้าของ องค์ ของเนี่ยนะครับของ เนี่ยครับแต่เขาก็แมปน้ำท่วมปัจจุบันมาให้ดูผมก็เห็นชัดเลยว่าผมอยากให้คนกรุงเทพรู้ว่ามีน้ำขนาดนี้นะครับยังอยู่ ที่ผมบอกหมื่นล้านลูกบาศก์เมตรเนี่ยอันนี้คือน้อยที่สุดจ่ออยู่ที่ปทุมนนท์และกรุงเทพ ดังนั้นที่บอกว่าพอน้ำหนุนเข้ามาตรงนี้ก็อีก2 เมตรตรงนี้ก็2 เมตรกว่าเราก็เหมือนอยู่ในตู้ที่ไม่มีน้ำแต่รอบๆเนี่ยน้ำล้อมรอบอยู่แล้ว ดังนั้นคือผมอยากให้คนกทมรู้ว่ามันมีน้ำอยู่รอบตัว แล้วกทมเนี่ยหรือคนที่เขากำลังแก้ไขปัญหาเนี่ยเขาก็ทำงานเต็มที่แต่เขาอาจจะสื่อสารกับคนกทมงงๆอยู่อย่างที่คุณหาญณรงค์พูดอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็ให้เข้าใจว่าหนึ่งมันมีน้ำล้อมรอบ
ครับ
แต่ในทางวิชาการถ้าไม่มีปัจจัยอื่นมาเขาจะพากรุงเทพชั้นในรอดได้กรุงเทพชั้นในก็คือ
อืม
แม่น้ำเจ้าพระยา ฝั่งวัดพระแก้วเนี่ยเข้ามาจนถึงคันกั้นน้ำทางมินบุรีก็คือถนนสายไหมถนนร่มเกล้า
อืม
ตัดเข้ามาเขาบอกแล้วว่าเขาจะพารอดถ้าไม่มีปัจจัยอื่น
ครับ
ดังนั้นถ้ามีปัจจัยเช่นมีฝนอะไรมาหรือมีข้อผิดพลาดในการสูบน้ำในการบริหารจัดการพนังกั้นน้ำมันก็ 50-50 ใช่ไหมครับเพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัยเพราะอะไรเพราะระยะเวลามันอีกเดือนหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่ว่าผ่าน7 วันอันตรายไม่ใช่ มันต้องยื้อสภาพนี้อีก1 เดือน
อืมอืม
แต่อาจจะไม่เกิดอะไรก็ได้
แสดงว่าภาวะ50-50นี่มันจะดำรงอยู่ไปอีกประมาณ1
ดังนั้น
เดือน
ผมว่าเดือนหนึ่ง
น้อยน้อยที่สุดเดือน
น้อยที่สุดเดือนหนึ่งคือเอาง่ายๆ
อย่างน้อยเดือนหนึ่งครับ
หลังลอยกระทง
อืม
หลังลอยกระทงสักอาทิตย์หนึ่งเพราะลอยกระทงก็คือน้ำนองเต็มตลิ่งนึกออกไหมฮะน้ำก็ขึ้นสูงอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ วันนี้กำลังขึ้นสูงไปจนถึงวันที่17พระอาทิตย์พระจันทร์โลกตรงกันเลยดึงดูดน้ำเลยแล้วก็ไปอีกทีก็คือวันที่ลอยกระทง
29 31
นะครับ นึกออกไหมฮะดังนั้นผมอยากให้คนกรุงเทพรู้ว่ามันอาจจะเกิดเหตุขึ้นได้เหตุสุดวิสัยขึ้นได้ใน1เดือนนี้ เก็บของซะ
ครับ
แล้วก็อย่าตกใจแต่ว่าเตรียมทุกอย่างให้พร้อม
อืม
แล้วก็ต้องดูตัวชี้วัดอย่างที่คุณหาญณรงค์ว่าน้ำจากบางไทรเท่านี้มีพายุฝนเข้ามาหรือไม่เหนือกรุงเทพหรือไม่
ครับ
นะครับแล้วก็การบริหารจัดการของกทมมีปัญหาอะไรไหม
อืมอืม
เราก็ประเมินได้แล้วว่าเราจะ เอาตัวเองไปไว้ตรงไหน
อืม
นะครับ
ครับครับทีนี้ที่ด่านสุดท้ายก่อนถึงกรุงเทพอย่างปทุมวันนี้ก็มีปัญหาที่ชาวบ้าน ไม่ค่อยพอใจที่มีการคันกั้นน้ำแล้วทำให้น้ำท่วมขังอยู่ในพื้นที่ของเขา
ต้องอันนี้ต้องคุณหาญณรงค์
ครับ
คือผมว่าตอนหลังเนี่ยนะ ถ้า น้ำกับปี 49 เนี่ย มันต่างกันอยู่ไม่เพียงไม่กี่ประการนะปี 49 เนี่ยน้ำล้นเขื่อน ไม่มากขนาดนี้
ครับ
ปริมาณน้ำที่เต็มเขื่อนเนี่ยน้ำที่เต็มเขื่อนคือเขื่อนป่าสักนี่เต็ม เขื่อน ภูมิพลนี่ไม่เต็มนะปี 49 แต่ว่าปริมาณพายุเข้าแล้วก็น้ำมาเป็นก้อนเดียว แต่ว่ามันต่างกันตรงไหนว่าปี 49 พอหลังปี 49 เนี่ยปทุมธานี ประตูน้ำที่มีอยู่ ลำคลองสาขาที่เข้าลำน้ำสาขาเนี่ยปิดหมด
อ๋อ
มีประตูหมดนะ คือประตูเพื่อป้องกันน้ำท่วมเหมือนไอ้ ลำที่มันพังเมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยที่ หนอง ลำกระแชงที่กำลังพังประตูสร้างเสร็จเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ อันนี้คือถือว่าเกือบจะประตูสุดท้ายที่สร้างเสร็จ
ครับ
แล้วทุกลำน้ำที่ออกเนี่ยก็จะมีประตูหมดฉะนั้นลำน้ำมันถูกเปลี่ยน คุณสุศักดิ์เพราะว่ามันถูกเปลี่
ลำน้ำถูกเปลี่ยน
ยนคือถูกเปลี่ยนว่าน้ำมันสมควรจะเข้าไปข้างในก่อนตั้งแต่ต้นฤดู
ครับ
ถูกกระจายน้ำไม่ได้ถูกกระจายแบบเดิม การจัดการน้ำที่เคยถูกน้ำท่วมถ้าปี 49 เนี่ยน้ำท่วมในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเส้นทางจากกรุงเทพไปสุพรรณถูกตัดขาดถูกไหมแต่ตอนนี้มันเปลี่ยน ไม่ได้ท่วมไปทางสุพรรณ
ครับ
มันมาท่วม ทางสายเอเชียฝั่งนี้แทนเพราะทางน้ำมันเปลี่ยน นี่อันหนึ่งอีกอันหนึ่งเนี่ยพอหลังจากนั้นเราสร้างสนามบินสุวรรณภูมิเสร็จ น้ำเคยท่วมอยู่ ทุ่งฝั่งตะวันออกแถวลาดกระบังแล้วก็สุวรรณภูมิเนี่ยตอนนี้น้ำไปทางนั้นเนี่ยมากไม่ได้ฉะนั้นเราจะเห็นว่าน้ำทั้งหมดเนี่ยมาจากภาคเหนือเนี่ยจะเป็นคอขวด
เป็นคอขวด
พอมาถึงกรุงเทพจะเป็นคอขวด
ครับ
แล้วก็น้ำก็จะออกจากกรุงเทพได้เพียง3ทางที่ว่าเหมือนที่อาจารย์ศศินว่าเนี่ยถ้าคำนวณน้ำว่าน้ำมาจาก ตอนบนเนี่ยผมยกตัวอย่างที่บางปะอินใช่ไหม 3,200 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถามว่าวันหนึ่งไหลเท่าไหร่ที่ผ่านจุดนี้ ผมคำนวณก็คือเอา60คูณ60คูณ24 24 ชั่วโมง ก็ปรากฏว่าเท่ากับ278ล้านลูกบาศก์เมตร อันนี้คือน้ำไหลแบบปกตินะแต่ผมว่ามันเร่งได้ไหมเร่งก็คือแบบที่ใช้เรือเร่งที่เขากำลังดันอยู่เนี่ย แต่ว่าต้องดันในช่วงที่น้ำไม่ขึ้นนะ
ครับ
อันนี้ก็จะช่วยได้
เรือดำน้ำนี่มีประสิทธิภาพไหม
อันนี้ผมไม่เห็นของกทมนะแต่ผมเห็นของลุ่มน้ำท่าจีนเนี่ย ปรากฏว่าเขาดันมาตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาที่จริงตั้งแต่ ปลายเดือนกรกฎาคมด้วยซ้ำไปมีเครื่องดันน้ำอยู่ประมาณ24เครื่องเป็นมอเตอร์ของกรมชลประทานเนี่ยนะที่วัดสำโรงเนี่ย ปรากฏว่า น้ำถ้าผ่านที่ แม่น้ำท่าจีนเนี่ยวันหนึ่งประมาณ220ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ย โดยปกติก็อยู่ที่ประมาณ ของอาจารย์เสรีนี่อยู่ที่ประมาณ14ล้านให้ชุดทีของกรมชลอยู่ที่ประมาณ14ล้านแต่ถ้าคิดแบบสูตรที่ผมว่าเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ19ล้าน19ล้านเขาบอกเขาใช้เครื่องดันเนี่ย บางเมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าดันได้ประมาณผ่านจุดนี้ประมาณ43ล้าน อันนี้คือการเร่งให้น้ำออกจากกรุงเทพเร็วขึ้นฉะนั้นไอ้ปรากฏการณ์ที่บอกน้ำจะท่วม3เดือน4เดือน3เดือนเนี่ย มันสามารถที่จะย่นระยะเวลาโดยกระบวนการจัดการแบบอื่นได้ อันนี้จำเป็นต้องทำ
ครับ
จะได้ผลหรือไม่ได้ผลใครจะท้วงติงก็แล้วแต่ก็ต้องทำแต่หมายความต้องทำแบบสอดรับกัน
ครับ
คือหลังจากบางจุดปลอดภัยก็ต้องทำต่อนะ เพื่อที่จะให้มันเร็วขึ้นประสบการณ์ของลุ่มน้ำท่าจีนที่กลุ่ม เครือข่ายเขาทำเนี่ย ปี 49 ปรากฏว่าน้ำท่วมอยู่ลุ่มน้ำท่าจีนแล้วประมาณเดือนนึง ก็นั่งดูกันรู้ว่าจะทำยังไงก็มีคนถามชาวบ้านว่ามันเอาน้ำออกได้ยังไง
ครับ
ก็มีคนไปท้วงว่าชลประทานช่วยน้ำออกก็มีการคุยกันในเครือข่ายลุ่มน้ำท่าจีนว่างั้นเอาเรือมาผูกที่สาย7ที่แม่น้ำท่าจีนที่สาย7เนี่ยนะพุทธมณฑลสาย7แล้วก็เอาเรือ10ลำผูก แล้วก็ เขาเรียกสตาร์ทเครื่องแล้วก็ให้มันทำงาน มันก็จะดันน้ำปรากฏว่าวันหนึ่งน้ำไหลลงประมาณบางวันเป็นฟุต
ครับ
7 วันน้ำไหลในแม่น้ำท่าจีนมีจากตลิ่งลงประมาณเกือบเมตรหนึ่ง
อืมอืม
อันนี้มันก็เป็นประสบการณ์ว่าหลังจากนั้นชลประทานก็ไปทำมอเตอร์ ที่จะมาดันน้ำ
อืม
ฉะนั้นเพราะว่าไอ้จุดอย่างเงี้ยมันก็ต้องช่วยกันหลายจุด
ครับ
ก็ถ้าถามว่ากทมเนี่ยน้ำจะมาถึงวันที่17ใช่ไหม
ครับ
มันต้องเริ่มก่อนหน้านี้ตั้งแต่ 2-3 วันไม่ใช่ไปเริ่มวันที่น้ำมันมา มันต้องเริ่มแต่วันที่น้ำลง
ทำอะไรได้บ้างครับครับ
ผมว่าที่เขาทำอยู่เนี่ยมันสามารถวัดผลได้ แต่ไม่ใช่ทำแต่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาอย่างเดียวผมว่ามันต้องเสริมกับปัจจัยอื่นที่มันลุ่มน้ำอื่นได้ด้วย
อืม
มันถึงจะช่วยกันได้แต่ถ้าถามว่า
อืม
หลังจากทำแล้วมันเป็นก็คือเอา นโยบายเอาน้ำมันไปเติมเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาบริหารกันยังไงนะ ว่าจะช่วยน้ำมันไปเติมหรือว่าดันไปก่อนแต่ว่าของลุ่มน้ำท่าจีนก็ใช้วิธีแบบเครือข่ายไปขอบริจาคกันมา
ครับ ครับ
แต่วันหนึ่งก็เรือลำหนึ่งใช้น้ำมันประมาณ เป็น100 ลิตรนะวันหนึ่งเพราะเครื่องมันใช้เครื่องใหญ่
อืม
อันนี้ก็ได้บริจาคมาจากบริษัทของเอกชนเขามีเรือลากอยู่แล้วในแม่น้ำ
อืมครับตกลงคือปัจจัยหนึ่งมันก็เกิดจากการที่เราไปเปลี่ยนทิศทางน้ำ
ผม
ทำให้เกิดคอขวด
ไม่คอขวดนั้นเป็นอยู่แล้ว
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางน้ำผมถามว่าลุ่มน้ำ ที่น้ำฝั่งตะวันออกเนี่ยเมื่อก่อนมันผ่าทุ่ง
ครับ
แล้วไปลงหลายคลองแถวบางบ่อแถวทั้งหมดเนี่ยลง ในจังหวัดสมุทรปราการนี่ลงหลายทางแต่วันนี้มันก็เลยไปมีคลองเพื่อระบายน้ำของ โครงการ สุวรรณภูมิที่มีสนามบินแล้วก็มีเครื่องสูบน้ำแต่เครื่องสูบน้ำในต้นน้ำเนี่ยมาน้อยเครื่องสูบน้ำคุณมีเครื่องใหญ่ ก็น้ำมาไม่ทันไอ้หัวสูบมันก็สูบไม่ได้ถูกไหม ฉะนั้นมันต้องไล่ตั้งแต่ข้างบนลงมาด้วยเพื่อที่จะต่อมาข้างล่างถามว่าคุณไล่ด้วยวิธีอะไรก็คือใช้แบบเพื่อให้น้ำมาออกเพื่อจะสูบน้ำได้ผมยกตัวอย่างเครื่องสูบน้ำได้ วัน100แต่น้ำมาให้20คุณก็ต้องสูบได้20ถูกไหมเพราะน้ำมันมาไม่ถึงปลายทาง
ครับ
ฉะนั้นมันก็เลยเป็นคอขวดที่เห็นฉะนั้นไอ้ทิศทางการเปลี่ยนทางน้ำเนี่ยผมว่าบางทีเราบอกว่าเราบล็อกตรงนี้เพื่อจะเอาน้ำไปทางนี้ จริงเมื่อก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ อันนี้พูดตรงๆนะไม่ใช่อย่างนั้น คือเมื่อก่อนเวลาน้ำมาเอาผมยกตัวอย่างคลองรังสิต
ครับ
คลองรังสิต มีคลอง1ถึงคลอง16 ถูกไหม
อ่าครับครับ
วันนี้น้ำที่ไหลไปฝั่งตะวันออก14 15 16นะ ไม่ใช่ทุกคลองนะตอนนี้เรามีประตูหมด
ครับ
เพราะว่าหมู่บ้านจัดสรรเพียบ
อืมอืม
มันท่วมไม่ได้
ครับ
พอท่วมไม่ได้ปั๊บพอมีประตูผมถามว่ามันต่างกันทางน้ำเปลี่ยนหมดแล้ว มันก็เลยไปออยู่นู่นองครักษ์ฝั่งอำเภอองครักษ์ ถ้าเส้นทางวันนี้คุณขับรถไปจากองครักษ์ไปนครนายกนี่น้ำปิ่มนะ
ครับ
แต่พอถึงดีที่ตัวเมืองไม่ท่วมเพราะว่าตัวเมืองส่วนใหญ่ถ้าท่วมคือน้ำจากแม่น้ำนครนายกที่ไหลมาจากเขาใหญ่เนี่ย น้ำมีประมาณแต่วันนี้เมื่อมีเขื่อน ท่าด่านก็น้ำก็ไหลในเชิงประมาณที่คุมอยู่เพื่อที่จะไม่มาเพิ่มนั่นเอง
อย่างอยุธยานครสวรรค์ปทุมธานีก่อนถึงกรุงเทพเนี่ย 3-4 จังหวัดนี้นี่เขาต้องถูกขังอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนครับเท่าที่ประเมิน ครับ
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับ
คุณศศิน
ก็คือ1 เดือนเป็นอย่าง
อย่างน้อย
น้อย แต่ว่าอันนี้คือธรรมชาตินะครับ ต้องเข้าใจว่าเดือนนี้ เดือนจะเข้าลอยกระทงก็คือเดือน 11นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่น้ำฝนหมดละ มันเป็นฤดูน้ำหลากนะครับในฤดูฝนก็ต่อด้วยเดือนนี้น้ำมันเดือน 11 น้ำนอง เดือน 12 น้ำส่งนะครับ เดือน 12 ก็คือพอเข้าลอยกระทงเนี่ยนะครับ เดือน 12 แล้ว เดือนนี้น้ำนองอยู่แล้ว นี่คือไม่ใช่ผิดปกตินะ เพียงแต่ว่ามันมีน้ำมาก แต่ระยะเวลาของการเอ่อท่วมเนี่ยคือระยะของธรรมชาตินะครับ ก็คือเดือน 11 น้ำนอง เดือน 12 คือลอยกระทง น้ำทรง เดือนอ้ายเดือนยี่น้ำก็รี่ไหลลงนี่คือเรื่องที่ เป็นธรรมชาติของประเทศไทยอยู่แล้วของลุ่มเจ้าพระยา
ครับ
ของลุ่มเจ้าพระยาอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะต้องเข้าใจเลยว่าในเมื่อปีนี้น้ำมันมากที่อยุธยากับที่นครสวรรค์เนี่ยนะครับก็จะต้องอยู่ไปถึงอย่างน้อย เดือน12น้ำทรงอ่ะแล้วก็เดือนอ้ายเข้าเดือนสู่เดือนใกล้ๆเดือนธันวาคมครับถึงจะ
ในสภาพอย่างนี้นะครับ
นี่คือสภาพธรรมชาติแต่ถ้าจะช่วยธรรมชาติซะหน่อยเนี่ยก็คือดันน้ำลงมาคือปล่อยให้น้ำข้างล่างมันไหลได้เร็วขึ้นหรือกระจายออกทุ่งมากขึ้นนะครับก็ค่อยๆยุบลงไป นะครับเราไม่จำเป็นต้องให้ยุบถึงดินหรอกครับยุบลงนิดเดียวคนก็กลับไปฟื้นฟูดูแลอยู่ได้แบบปกติแล้ว
ครับคือแล้วก็เป็นการกระจายโดยที่ไม่กระทบกรุงเทพด้วย ก็ทำได้นะ
ก็ วันนี้ก็ทำอยู่ที่ไม่กระทบกรุงเทพวันนี้กรุงเทพก็ยังไม่ได้รับกระทบอะไรเลยครับนอกจาก ไม่รู้แน่ว่าคืออะไรกันแน่ว่าจะท่วมหรือไม่ท่วมคนก็คิดว่าท่วมหรือไม่ท่วมท่วมจากไหนคนยังไม่รู้เลยคนก็สนใจว่าตรงนั้นจะท่วมไหมตรงนี้จะท่วมไหม
อืม
กรุงเทพมันจะท่วมได้เนี่ยก็ท่วมได้สองทางใช่ไหมฮะถ้านับกรุงเทพชั้นในก็คือ แม่น้ำเจ้าพระยาล้นมากับคันทางมินบุรีก็คือถนนนั่นแหละคนก็งงว่าคันกั้นน้ำคันกั้นน้ำคืออะไรก็คือ สายไหมร่มเกล้าล้นมาทางนั้นใช่ไหมครับก็มีอยู่สองทางเนี่ยนะครับที่จะถ้าเกิดจะเกิดน้ำท่วมนี่ก็ถามว่าเขตไหนจะท่วมก็ไม่รู้มันก็แล้วแต่ว่าทางฝั่งไหนพลาดซึ่งอาจจะไม่พลาดเลยก็ได้
อืม อืม
ใช่ไหมครับแต่คนที่อยู่นอกคันกั้นน้ำก็ต้องรู้ว่า ท่วมแน่ ท่วมแน่ก็ประมาณสักเอวประมาณสักอกนี่ก็คือปกติของลุ่มเจ้าพระยาปีนี้ก็สูงหน่อยแต่ว่าคนกรุงเทพก็จะไม่ค่อยมีเซนส์ว่าเฮ้ยจะท่วมตรงนี้แค่ไหนแค่เอวแค่อกก็ต้องเข้าใจว่าถ้าคุณยืนอยู่บนถนนมันก็จะประมาณหัวเข่าถึงเอวแต่ถ้าเกิด ซอยที่มันลึกลงไปต้องดูโดยประมาณว่าปกติซอยมันลึกลงไปถ้าเดินจากท้ายซอยมองเห็นถนนเนี่ยลิฟต์เท่าหัวคน
อืม
มันก็ต้องท่วมหัวได้
ครับ
มันก็ต้องแล้วแต่ระดับของแต่ละพื้นที่แต่ละซอยใช่ไหมฮะแต่คนเนี่ยก็คนปัจจุบันก็จะงงจะเอาสำเร็จรูปว่ามันจะแค่ไหน ต้องเข้าใจมันด้วย
คือของกรุงเทพเนี่ยมันมีชั้นในชั้นนอกใช่ไหมครับชั้นนอกนี่คือผมคิดว่าฝั่งหนองจอกมีนบุรีลาดกระบังเนี่ย
อืม
ถ้าเป็นขอบนอกเนี่ยขอบนอกที่มันอาจจะท่วม
อืม
แต่ผมรู้สึกอย่างนี้ว่า เวลาตอนหลังเนี่ยมันถูกวางแผนว่าพอปีหน้าเนี่ยจะขยับออกไปอีก เข้าใจป่ะ ขยับขอบไปอีก
อยากพื้นที่แห้งไปอีก
ให้เป็นพื้นที่แห้งเพิ่มออกไปอีก พอออกไปอีกเนี่ยแม่น้ำก็ถูกยกสูงขึ้นไปอีกเข้าใจป่ะ
ครับ
ไอ้คันเดิมไม่น่าไปใช้ไม่ได้แล้วมันต้องเสริมคันขึ้นไปอีกฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเวลาเราสู้กับน้ำเนี่ย เราสู้กับน้ำจริง เราเห็นว่าเราสู้กับน้ำแต่ว่าไอ้จุดที่จะท่วมเนี่ยมันจะสูงขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะว่า ผมยกตัวอย่างว่า เนื้อที่ 10,000 ไร่เมื่อก่อนมันท่วมทั้งหมื่น
อืม
แต่ตอนนี้มันเขาบังคับให้ท่วมเพียง 5,000 ไอ้เมื่อก่อนท่วมหมื่นมันอยู่ที่50 เซน
อ๋อ
ถูกไหม พอมันบังคับไปท่วม5,000ไร่มันก็ต้องเมตรหนึ่งถูกป่ะ ถ้าเมื่อไหร่คุณบังคับให้เหลือ 2,500 มัน2 เมตรนะ มัน2 เท่าเลยไง
ครับซึ่งแนวโน้มมันก็เป็นอย่างนั้นเรื่อย
ฉะนั้น มันจะเป็นอย่างนี้นะครับฉะนั้นว่าไอ้เวลาวางแผนหลังจากน้ำท่วมเนี่ยคือเรื่องใหญ่กว่า ที่จะมาดูว่า เราจะ เอาการน้ำท่วมแบบเฉลี่ยให้น้ำท่วม หรือเราจะสู้แบบ เอาเมืองนี้อยู่ไม่เอาเมืองเมืองนั้นต้องเป็นเมืองรองเมืองนี้ต้องเป็นเมืองหลักอย่างนี้ต่อไปหรือเปล่า
อืมอืมอืม
แต่ผมดูท่าทางที่ออกมาคือสู้กับน้ำนะ ถ้าสู้กับน้ำหมายความว่าจุดที่จะท่วม ต่อ
จะสูง
สูงกว่าปีนี้ถ้าน้ำมาเหมือนกัน
ก็ต้องเลือกนะ ว่าจะเฉลี่ย
จะเฉลี่ย
ต่ำ
แต่ผมคิดว่าแนวคิดที่สำคัญนะคือแนวคิดเรื่องการเฉลี่ยน้ำ
ครับ
การสู้กับน้ำก็มีปัจจัยว่าถ้ามันพังคันมันพัง
อืม
ไอ้กลุ่มที่จะถูกน้ำท่วมมันจะสูงขึ้นถูกป่ะ
อืม
แต่ไอ้จุดที่มันอยู่นอกคันเนี่ยมันก็จะถูกสูงขึ้น
อืม
แต่วิธีการเนี่ยผมคิดว่าผมเห็นด้วยกับที่ดร.ประสบพูดในรอบแรกนะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นว่ามันออกมาเป็นรูปธรรมยังไงก็คือว่า
ครับ
ต้องหาทุ่งที่มันจะเอาเป็นพื้นที่เฉลี่ยน้ำแล้วก็ระบายน้ำตรงนั้นเข้าไปสู่ทุ่ง
อืม
แต่ปีนี้มันมีปัจจัยคุณสุศักดิ์ก็คือว่ามีปัจจัยก็คือว่าหนึ่งไม่มีใครกล้าตัดสินใจเอาน้ำเข้าทุ่งเพราะว่ามันมีข้าวอยู่เต็มนา
ครับ
เนื่องจากน้ำมันมาก่อนฤดูกาล อันนี้คือแต่ว่าถ้ามันน้ำมาแบบ ทุกปีที่ผ่านมา คือมาเดือนกันยามาเดือน ปลายเดือนกันยาเข้าเดือนตุลาเนี่ยนะ การตัดสินใจน่าจะง่ายกว่านี้ จุดที่เคยเกิดน้ำท่วมอาจจะไม่ท่วมในเขต จังหวัดอยุธยา
อืมอืม
เพราะคุณเอาน้ำเข้าทุ่งตั้งแต่ก่อนเข้า อยุธยา
อืม
แล้วมันทำให้น้ำเนี่ยมันไม่ถูกยกสูงหนักขึ้นกว่านี้
นะครับเดี๋ยวขอลงรายละเอียดในช่วงหน้านะครับว่าไอการหา ทุ่งเพื่อจะเฉลี่ยน้ำเนี่ยนะครับในการรับน้ำเนี่ยแล้วก็แนวคิดในการบริหารจัดการน้ำหลังน้ำลดเนี่ย
ครับ
เราควรจะวางแผนกันทั้งประเทศยังไงต่อไปนะครับทิศทางจะเป็นยังไงสักครู่กลับมาติดตามนะครับ